สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับ <coughs> สู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีนะ คืนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราทำศึกใหญ่นะครับผม เราจะไปเยือน ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่ลอนดอน <laughs> มารอลุ้นกันดีกว่าครับเพื่อนๆวันนี้5ทุ่มเนาะนะครับผมเราจะไปเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่บ้านของเขาเลยนะครับ เราจะสามารถเก็บ 3 แต้มออกมาได้หรือเปล่านะครับ เรามาอัปเดตนะครับ เรื่องของผู้เล่นนะครับณตอนนี้กันดีกว่านะครับว่า 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของเขาและเรา น่าจะเป็นใครบ้างในความคิดเห็นของผมเองนะ <coughs> ใครที่คิดเห็นไม่เหมือนกันก็คอมเมนต์บอกผมหน่อย เนาะสำหรับนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะนะครับตัวพร้อมยังไม่มีตัวบาดเจ็บนะ ยังไม่มีตัวติดโทษแบนเพราะฉะนั้นนะครับผมว่าน่าจะเป็นชุดที่เอริกเทนฮากนะครับผมได้ปล่อยศักยภาพออกมาได้เต็มที่เหมือนกันนะสำหรับผู้เล่นแต่ละคนนะผู้รักษาประตูนะครับแน่นอนนะครับต้องเป็นอันเดรโอนาน่านะครับผมไอ้หนุ่มคนนี้นะครับมีดราม่ามาแล้วนะนัดที่แล้วอ่ะเป็นรวบคอเขาอ่ะ <laughs> เกือบเสียจุดโทษก็ มันโทษโอนาน่าไม่ได้มันโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้นะครับก็ไปโทษที่ผู้ตัดสินแล้วกันนะครับตามความคิดเห็นของผมนะเอาความคิดเห็นของเด็กผีเลยนะผมคิดว่าลูกนั้นแม่งจุดโทษว่ะยังไงแม่งก็ฟาว มันไม่มีมุมไหนที่มองว่าไม่ฟาวเลยอ่ะแต่ก็ช่างมันครับผู้รักษาประตูนะครับอันเดรโอนาน่านะครับผม คู่เซนเตอร์นะครับน่าจะใช้เป็นตัวจริงอยู่นะ ลิชาครับลิซาโดมาติเนสนะครับจับคู่กับทางราเฟลวารานเนาะนะครับผมแบ็คขวา <coughs> ผมว่าเอลิทเทนฮากน่าจะใช้ทางอารอนวันบิซาก้าต่อนะ ดาโลนั่งพักไปก่อนนะ วานบิดเล่นดีแล้วก็ นัดที่แล้วได้แอสซิสต์ด้วยนะครับ กระดกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูให้วารานโมงเนาะ เล่นดีนะอารอนวันบิซาก้า ส่วนแบ็คซ้ายนะครับน่าจะเป็นทางลูกชอนะครับคู่หูแดนกลางผมว่าเกมนี้เอริกเทนฮากน่าจะเอา เมสันเมาส์นะถอยลงมายืนคู่กับคาเซมิโร่แหละนะครับน่าจะไม่ฝืนเล่นเป็น 4-3-3 แล้วให้คาเซมิโร่ยืนต่ำคนเดียวละนะครับผมว่ามันเสี่ยงมากเลยถ้า เอาง่ายๆสเปอร์คุณภาพแบบมันดีกว่าวูฟอีกถ้าเราเผลอนะถ้าเราเผลอให้แดนกลางเรารั่วเหมือนเกมวูฟนะกองหน้าแม่งจบคมกว่า ซองฮึงมินอย่างเงี้ย <laughs> ริชาริชอนอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ละตัว ถ้าแดนกลางเราโบเหมือนเกมเจอวูฟนะผมว่าเราโดนแน่ๆนะครับผมว่าเอเดนฮักน่าจะเล่น play safe ครับถอยเอาเมสันเมาส์มายืนคู่กับคาเซมิโร่แล้วปล่อยให้บูโน่เฟรนันเดสเป็น playmaker ตัวเดียวผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะส่วน3ตัวแดนหน้าครับหน้าเป้าผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นทางมาคารัฟฟอร์ดต่อนะเพราะว่าฮอยรุนนะครับยังไม่พร้อมนะสำหรับรัสมุสฮอยลุน <laughs> ยังไม่พร้อมนะรัสมุสฮอยลุนเนาะนะครับน่าจะใช้เป็นทาง มาคารัฟฟอร์ดต่อไปแล้วก็ซ้ายนะครับก็น่าจะเป็นเจ้าหนูกานาโชหรือไม่นะครับ ฟอร์มใน นัดที่แล้วกานาโชมันหลุดฟอร์มไปถูกไหมเปลี่ยนเป็นทาง จาดอนซานโชไหมฝั่งซ้าย น่าจะดีนะลองเปลี่ยนดูก็ได้ครับเอริกเทนฮากนะมี2ตัวเลือกทางฝั่งซ้ายสำหรับผมนะเจ้าหนูกานาโชถ้าความมั่นใจหายในเกมที่แล้วนะครับผมก็เปลี่ยนเอาซานโชลงมาก็ได้นะส่วนฝั่งขวาครับต้องเป็นแอนโทนีต่อไปแหละนะครับเขาเล่นดีจริงนะในแมตช์ที่ผ่านมาแต่ก็ผมอยากให้เขามีความดื้อเหมือนฤดูกาลที่แล้ว แมตช์แรกคือแบบโหติ่งมากเลยสำหรับผมนะติ่งมากเลย <laughs> อยากให้มีความดื้อเหมือนฤดูกาลที่แล้วอ่ะพยายามกระชากบอลเข้าไปปั่นโค้งอะไรประมาณนี้ น่าจะมีบ้างนะ แต่นัดที่แล้วไม่มีเลยนะ คอยเปิดบอลให้เพื่อนตลอดเลย เก็บบอลได้คืนบอลได้แล้วก็ค่อยจ่ายบอลให้เพื่อน11ผู้เล่นตัวจริงของผมก็จะประมาณนี้นะครับแผนการเล่นเปลี่ยนนิดหน่อยจาก 4-3-3 ให้คาเซมิโร่ยืนต่ำตัวเดียวนะครับเอาเมสันเมาส์ลงมายืนต่ำด้วย ให้บรูโน่เป็นเบอร์10เลยนะครับส่วนนะครับแผนการของสเปอร์นะสเปอร์ เขาได้ผู้รักษาประตูคนใหม่ใช่ไหมไอวิคาริโอใช่วิคาริโอนะครับผมก็น่าจะเป็นวิคาริโอเนาะนะครับผม เอเมสันโรยัลก็น่าจะได้ลง โรเมโรเป็นเซนเตอร์จับคู่กับทาง เอริกไดเออร์น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับแต่3ตัวแดนหน้าเขาอันตรายนะเพื่อนๆถ้าตรงกลางเราโบนะ บอกเลยแต่ละตัวนี่คือพร้อมจบอะ ทั้ง ลิซาลิซอนนะครับผมทั้งซอนฮึงมินนะครับผมคูรูอะไรเรยันคูรูเซฟกี้อีก แถมยังมีตัวป้อนบอลดีๆอย่างอีวานเปริซิตอีกโอ้โหแบบสุดจัดจริงๆนะสเปอร์ถ้าเกิดเราดูที่ character หรือไอดูที่เขาเรียกว่าไงนะโปรไฟล์นักเตะแต่ละคนนะแม่งสุด นะครับขึ้นอยู่กับว่าผู้จัดการทีมนะผู้จัดการทีมของสเปอร์ผมจำชื่อไม่ได้เปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะครับ เขาจะสามารถนะครับผมทำให้สเปอร์แข็งแกร่งได้ขนาดไหน แต่น่ากลัวครับเพราะว่ามันเป็นบ้านเขาด้วยเราก็ต้อง ระมัดระวังให้ดีที่สุดนะไม่ปล่อยให้เขาบุกมากเกินไปพยายามครองบอลครับพยายามเจาะให้ได้เอาลูกแรกให้เร็ว ต้องมารอลุ้นครับวันนี้5 ทุ่มเนาะว่าเราสามารถเอา3แต้มกลับมาจากทีมของสเปอร์ได้หรือเปล่า ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับผมสำหรับก่อนเกมเนาะเมื่อวานหลังเกมลงสะดึกเลย <laughs> คลิปดองครับคลิปดองเนาะนะครับผมใครที่ติดตามกันคอมเมนต์บอกผมหน่อยใครที่คิดเห็นไม่เหมือนกันก็คอมเมนต์บอกผมทีใครที่ดูจนจบคลิปแล้วยังไม่กด Subscribe รบกวนด้วยนะครับ ขอคนละ1 Subscribe บ๊ายบาย